สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพผมนุ 107 เคล็ดลับออนไลน์คุยกันเรื่องไมค์ในการใช้อัดวิดีโอต่างๆ ไม่ว่าจะสตรีมเกมหรือ ทำไฟล์วิดีโอเพื่ออัปโหลด YouTube TikTok หรือโซเชียลอื่นๆ ในยุคปัจจุบันนี้ที่ ได้รับความนิยม ผมแนะนำใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เบื้องต้นเดี๋ยวสอนการตั้งค่าสำหรับมือใหม่นะ แบบพื้นๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ แค่คุณดาวน์โหลดโปรแกรม OBS ค้นหาใน Google ดาวน์โหลดได้ฟรี เดี๋ยวมีคลิปในตัวไอมุมขวาคุณกดเข้าไปดูเพิ่มเติม พิมพ์คำว่า ไมค์คอนเดนเซอร์ ซื้อใน Lazada หรือ Shopee ได้นะครับ ราคาไม่ถึง 1,000 แต่ถ้าซื้อแค่ไมค์นะครับ ประมาณ 200-300 บาท ไม่รับอุปกรณ์เพิ่มเนี่ย นะครับ แต่ถ้าจะดีก็มีครับ ไอ้ขาไมค์เนี่ยนะครับ ก็ซื้อมาเพิ่มงบประมาณ 500 กว่าบาทครับ ครบชุดเลยนะ 500-600 บาท ไม่เกิน 1,000 สมัยก่อนก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท ราคาลดค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับ ไมค์ปัจจุบันนี้ใช้ได้ครับ ต่อให้เป็นราคาลดมากๆ ลดประมาณ 80% นะ คุณภาพก็ไม่ได้แย่เลยนะ เมื่อคุณซื้อไมค์มาเชื่อมต่อไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ มีรุ่นที่แบบมีไฟเลี้ยง และไม่มีไฟเลี้ยง แต่ก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์มีวงจร อาจจะใช้ไฟเลี้ยงน้อยมากนะครับ ผมไม่เข้าใจหลักการของมันที่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงเนี่ยทำงานยังไงผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่า คุณภาพเสียงก็โอเค ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับไฟเลี้ยง ไม่มี แผงควบคุมต่างๆนะครับ เสียบแจ็คเข้าไปปุ๊บได้เลย แล้วการตั้งค่านะครับ เสริมให้นิดนึงกับโปรแกรม OBS เนี่ย เรียนรู้เพิ่มเติมในตัวไอมุมขวากับการ สร้างฉากขึ้นมาแหล่งสัญญาณเพิ่มฉากเพิ่มแหล่งสัญญาณค่อยว่ากัน แต่ในหัวข้อนี้คือเรื่องของไมค์ เมื่อคุณ เสียบไมค์เข้าไป อันดับแรกแนะนำให้ปิด Desktop Audio คือเสียงจากโน้ตบุ๊กหรือคอมของคุณปิดนะครับ กากบาทแบบนี้ แล้วไมค์ที่มันกำลัง ครับ ขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ แนะนำให้ อยู่ประมาณสีเหลืองนะครับ เสียงดังของมันเนี่ยอยู่ ที่สีเหลือง แต่ก็เสียงคุณภาพไม่ค่อยดีแล้วนะ ถ้าขึ้นสีเหลืองเนี่ย นะครับ ก็ส่วนมากแล้วเขาไม่ให้ขึ้น สูงเกินสีเหลืองนะ เสียงมันไม่ได้ เสียงมันไม่ดีนะครับคุณผู้ชม ต่อไปครับ เมื่อคุณปรับลดเสียงระยะห่าง จากนั้นคุณคลิกบริเวณตั้งค่า คลิกคำว่า filter เปลี่ยนภาษาไทยก่อนนะ ลืมบอกไปไปที่ตั้งค่า language เปลี่ยนภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ filter จากนั้นครับ คุณเพิ่มนะครับ คลิกเพิ่มได้เลย บริเวณนี้นะครับ สูตรนะครับ ผมก็ทำตามชาวบ้านชาวช่องเขานะครับหนึ่งคือเขียนว่า gain นะครับ อ่านผิดขออภัยนะ G A I N เนี่ย gain นะครับ2ครับ ผมเพิ่มตัวนี้นะครับ noise gate เนี่ยฮะเพิ่ม noise gate 3 noise suppression นะครับ เพิ่มตัวกรอง 3 อย่างนะครับ gain เนี่ยผมใช้ประมาณนี้นะประมาณ 60% noise gate ครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ มือใหม่ไม่รู้จะตั้งค่ายังไงตามนี้ได้เลยนะครับ ก็กะด้วยสายตาได้นะคุณผู้ฟัง ลากไปลากมานะครับ กะด้วยสายตาประมาณนี้นะครับ noise gate นะ ประมาณนี้ครับ ต่อไป noise suppression ก็ประมาณ 60% ครับ จริงๆแล้วเขาแนะนำให้คุณ test เสียงแล้วปรับนะครับ ทดสอบว่าเสียงของคุณกับการตั้งค่าเหล่านี้มันสอดคล้องกันหรือไม่ แต่ว่าคิดอะไรไม่ออกให้ทำตามที่ผมตั้งค่าแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ปิดตัวกรองนะครับ มันกำลังทำงานอยู่ตัวกรอง สิ่งที่ตั้งค่าไปเมื่อกี้เกี่ยวกับเสียงรบกวนเสียงเบานะครับ หรือว่าเสียงที่ไม่พึงประสงค์อ่ะ เวลาที่คุณหยุดพูดปุ๊บ มันจะไม่มีเสียงแทรกเข้ามานะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ตั้งค่าตามที่ผมแนะนำกรอกลับไปดูย้อนหลังนะครับ คุณก็จะสามารถอัดคลิปวิดีโอหรือแม้กระทั่งไลฟ์สด Facebook คือเข้าไปเริ่ม stream เนี่ยเชื่อมโยง stream Facebook stream YouTube นะครับ เสียงสำคัญมากๆ ในส่วนไมค์ก็แนะนำกันไปใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ซื้อราคาถูกมากปัจจุบันนี้นะครับ คุณภาพก็ไม่ได้ด้อย เรียกได้ว่าผมออกมาการันตีว่าไมค์ราคาถูกเนี่ยไมค์คอนเดนเซอร์ 500-600 บาท ก็ใช้ได้ดีเยี่ยม ไม่จำเป็นต้องโอ้โหเลิศหรูนะครับ ขอแค่คุณลงมือทำตอนนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาใครจะคอมเมนต์ยังไงก็ช่างนะครับ ใครต้องการเรียนรู้สร้างรายได้ YouTube หรือ Facebook ต่างๆ ดูที่ตัวไอมุมขวาหรือกดติดตามช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ ขอบพระคุณในการรับฟังนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ